ประเทศนั้น น้ำยังไหลหลากแล้วก็ท่วมอยู่ 10 จังหวัดครับส่วนมากจะเน้นทางภาคเหนือ
ใช่
อย่างเช่นนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะสองคนเมื่อสักครู่น้องประจำอยู่เชียงใหม่นะครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมที่ไหนแตกกระจายกันไปครับนี่นะแต่เราไปดูจังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้ครับน้ำไหลลงแม่น้ำตีนครับชื่อแม่เตียนแม่เตียนแม่เตียนครับแล้วก็ซัดสะพายน้ำชั่วคราวเข้าออกระหว่างหมู่บ้านทุ่งหลวงตำบลแม่วินอำเภอแม่วางกับหมู่บ้านแม่ลานคำหมู่ที่6ตำบลเสมิงใต้อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับฟ้าฝนตกหนักอยู่โน่นครับภูเขาสูงนี่นะก็ทำให้นะครับนี่การสัญจรไปมาใช้ไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่าสะพานไม้ชั่วคราวถูกตัดไปหมดเลยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซมนะครับนี่นะเมื่อก่อนได้ทำไงครับเขาบอกจะสร้างสะพานคอนกรีตแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหานะครับ
อือหือไปช่วยกันรายงาน
เรื่องของสะพานไม้ตรงนี้นะก็ถูกซัดไปเอ้าซ่อมแซมไปหน่อยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้นำผลผลิตไปขายออกมาได้นี่ครับนี่เป็นซ่อมแซมเพื่อชาวครับลูกหลานก็ได้ไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นนะครับการสร้างสะพานชั่วคราวที่ว่านี้นะครับก็อำพรางช่วยเหลือเป็นพลางไปก่อนนะครับดีขึ้นยังไงแล้วก็ว่ากันไปครับพี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงก็ดีครับส่วนที่จังหวัดน่านเมื่อสักครู่นี้นะครับก็รายงานไปแล้วนะครับในพื้นที่อยู่ในเมืองแต่ปรากฏว่าที่หนึ่งครับที่อำเภอเวียงสาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ได้มีการดำน้ำลงไปปิดประตูน้ำที่2ครับบานที่กั้นน้ำสาก็ทำให้วันนี้แหละครับนี่7หมู่บ้านในตำบลเวียงสากลางเวียงระดับน้ำก็ลดลงนะครับพี่น้องประชาชน300หลังคาเรือนนั้นเดือดร้อนอยู่นะครับโดยเฉพาะบ้านต้นหนุนและก็บ้านดอนแท่นหมู่ที่2ตำบลกลางเวียงครับนี่ตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังเร่งออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันก็มาแรงนะครับหลายคนนี่เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงไหมนะครับแต่สุดท้ายแล้วสรุปที่จังหวัดน่านนั้นความเสียหายอยู่ที่9อำเภอยังเสียหายยังแรงอยู่นะครับก็ระวังกันเอาไว้ปรากฏว่าที่จังหวัดแพร่ก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับนี่นะทำให้
อืม อืม
ยังน่าห่วงครับที่อำเภอวังชิ้นหลังจากแม่น้ำยมนั้นได้ไหลลงสู่ลุ่มน้ำในพื้นที่อำเภอสูงเม่นครับแล้วก็เด่นชัยตามมาด้วยแล้วก็ลองครับซึ่งวังชิ้นนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอสุดท้ายทำให้บ้านไร่หลวงหมู่ที่6เนี่ยนะของบ้านของคุณณรงค์ทิลินนะครับปรากฏว่าโอ้ยน้ำซัดไปหายไปทั้งหลังเลยครับบ้าน
อืม
เหลือแต่โถส้วมเพียงอันเดียวโถขึ้นมาเอาไว้เจ้าของบูต่างหน้าครับนี่นะตอนนี้นะครับบ้านโซบเกิงที่ตำบลแม่ปากอำเภอวังชิ้นนะครับพี่น้อง135หลังคาเรือนก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าน้ำท่วมสูงประมาณสัก3 เมตรกว่านะครับแล้วก็ไหลลงช้าๆด้วยเพียงชั่วโมงละ10 เซนเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่กำลังออกไปช่วยเหลือ14 ตำบลครับตำบลวังชิ้นนาพูนแม่เกิงแล้วก็แม่ปากครับสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกจากนี้นะครับสุโขทัยระทมก็เอาอีกแล้วครับปีนี้ยังไม่พ้นวิกฤตเพราะว่ามันขยายวงกว้างครับโดยเฉพาะพนังกั้นน้ำที่บริเวณบ้านหนองวงตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกครับถูกน้ำยมกัดเซาะเป็นแนวทางยาวประมาณสัก5 เมตรบ้านหนองงงนะครับนี่เป็นชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำยมฝั่งตะวันตกนะครับพนังกั้นน้ำคอนกรีตสูงประมาณสัก50 เซนถูกกระแสน้ำยมนั้นกัดเซาะขาดเป็นแนวยาว5 เมตรตามภาพที่ปรากฏอยู่นี้นะก็ทำให้ถนนถูกซัดเคาะแตกไปด้วยครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องอพยพพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กออกจากพื้นที่ชาวบ้านอยู่ตรงนี้นะครับบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่ปี 54 คราวนี้ก็ถือว่ารุนแรงมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้อย่ารุนแรงเหมือน
อืม
54 ก็แล้วกันครับภาวนาในใจอย่างนั้นนี่นะ
อืม ใช่ค่ะก็อันนี้นะคะภาคเหนือนั้นก็แม่น้ำหลักๆที่ตอนนี้ท่วมอยู่ก็คือแม่น้ำน่านกับแม่น้ำยมนะคะน่านเนี่ยก็มาจากแถวน่านใช่ไหมคะลงไปที่สิริกิติ์นะคะที่
ครับ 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 ครับ
อุตรดิตถ์แล้วก็ลงมาพิษณุโลกนะคะส่วนแม่น้ำยมก็มันจะมาปากแพร่แล้วก็เข้าสุโขทัยตอนนี้แม่น้ำยมกำลังมาถึงที่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่พรหมพิรามอำเภอเมืองแล้วก็ที่จะอำเภอบางระกำนั้นก็ขอให้เตรียมพร้อมในการรับมือกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง